สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูไก่อีกแล้วนะคะในวิชา พัฒนาภาษาไทยเล่มนี้ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่27นะคะ เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง และอ่านประโยค เรามาดูคำก่อนนะคะ คำแรก พุ พุ ผุ ผุ ถุง ถุง ทุเรียน ทุเรียน กุหลาบ กุหลาบ ต่อไปเรามาดูประโยคที่1นะคะ ฉันมีของเล่น อยู่ใน ไหนคะเด็กๆเลือกคำด้านบนนะคะแล้วนำมาเติม ต่อไปประโยคที่2คุณแม่ชอบกิน คุณแม่ชอบกินอะไรคะ เลือกคำด้านบนเลยนะคะ แล้วนำมาเติมค่ะ ต่อไป ที่บ้านคุณลุง มีน้ำ น้ำอะไรคะ เด็กๆเลือกคำด้านบนมาเติมเลยนะคะ ต่อไป น้องของฉันมีฟัน หลายซี่ น้องของฉันมีฟันอะไรคะ เด็กๆเลือกคำด้านบนมาเติมเลยนะคะ และข้อสุดท้าย คุณป้าชอบซื้อ สีแดง คุณป้าชอบซื้ออะไรสีแดงคะ เด็กๆเลือกคำด้านบนมาเติมเลยนะคะหลังจากนั้นเขียนชื่อชั้น และเปิดหน้าต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่28นะคะ เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง และอ่านประโยค เรามาดูคำแรกนะคะ มะลิ มะลิ มะละกอ มะละกอ พระ พระ ธุระ ธุระ กระทะ กระทะ เรามาดูประโยคกันนะคะ ฉันชอบรับประทานสุก ฉันชอบรับประทานอะไรสุกคะ เด็กๆเลือกคำด้านล่างนะคะ แล้วนำมาเติมค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ คุณยายใช้ดอก บูชา คุณยายใช้ดอกอะไรคะ บูชาอะไรคะ เด็กๆเลือกคำมาเติมเลยนะคะ ในข้อนี้จะมีคำตอบด้วยกันอยู่2ข้อนะคะ ต่อไป ประโยคต่อไปนะคะ คุณพ่อไปต่างจังหวัด คุณพ่อไปไหนคะ ต่างจังหวัดเด็กๆเลือกคำมาเติมเลยนะคะ และประโยคสุดท้าย คุณแม่ทอดปลาใน ไหนๆคะ เด็กๆเลือกคำด้านล่างมาเติมเลยนะคะ หลังจากนั้นเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ฝึกเขียนนะคะให้สวยๆ แล้วก็ฝึกคัดให้สวยๆ เพื่อที่เราจะได้เขียนตัวหนังสือสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ